อาหญิงได้ย้ายออกจากกระถางกระมัง ตรงนี้นะคะ แล้วก็ย้ายมาใส่กล่องโฟมค่ะ ตรงนี้นะคะ ขยายพันธุ์สะระแหน่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงมาชวนเพื่อนๆปลูกสะระแหน่นะคะ ปรุงอาหารได้หลายหลากชนิดนะคะ ลาบก้อยค่ะ กินผักสดนะคะ พันเมี่ยงค่ะ สารพัดนะคะ อาหญิงเลยมาชวนเพื่อนๆปลูกสะระแหน่นะคะ วันนี้ค่ะ มาดูวิธีการที่อาหญิงจะปลูกสะระแหน่ใน กระถางนะคะ ง่ายๆค่ะ วันนี้ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ วันนี้อาหญิงพาเพื่อนๆมาปลูกสะระแหน่ค่ะ มาขยายสะระแหน่นะคะ อันนี้ดินอาหญิงก็ได้เตรียมไว้แล้วค่ะ คลุกดินกับ แกบนะคะ แล้วก็ วันนี้มีมูลขี้ไก่ค่ะ จะใส่ขี้หมูหรือขี้วัวก็ได้นะคะ สะระแหน่นี่ก็จะชอบความ ความชุ่มชื้น ความดินร่วนซุยนะคะ วันนี้ง่ายๆค่ะ การปลูกสะระแหน่ขยายสะระแหน่นะคะ ตอนแรกๆอาหญิงก็ซื้อมาแค่สิบบาทนะคะ เอาเด็ดยอดไปนะคะ เดี๋ยวดูที่กระถางของอาหญิงนะคะ เดี๋ยวดูใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูนะคะ หญิงก็ใส่ในกระถางค่ะ นี่ แบบนี้เราต้องขยายพันธุ์นะคะ จะแตกช่อใหม่ค่ะ แตกยอดใหม่แล้วนะคะ ตอนแรกก็ซื้อมาสิบบาทค่ะนี่อยู่ในลักษณะนี้นะคะ ตอนแรกหญิงซื้อมา ซื้อมาจะเป็นมัดค่ะ หนึ่งมัดนะคะ จะเป็นช่อแบบนี้ค่ะ สิบบาทค่ะ พอสิบบาทปุ๊บ หญิงก็เด็ดยอดนี้ไป ไปทำกับข้าวนะคะ เด็ดยอดไปทำกับข้าวค่ะ เด็ดยอดไปทำกับข้าวปุ๊บ แล้วก็ตอนแรกหญิงมาขยายพันธุ์จะเป็นช่ออย่างนี้นะคะ เราเด็ดยอดออกไปแล้วก็จะเหลือก้างก้านกิ่งก้านของเขานะคะ แล้วก็หญิงก็จะมาปักลงดินเลยนะคะ ในลักษณะตอนแรกค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็ได้ความเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ เต็ม ชามกะละมังนะคะ กะละมังเก่าค่ะ วันนี้ไอ้หญิงก็เลยจะมาขยายพันธุ์นะคะ ห้อยลงมาเลยค่ะ ตรงนี้ ตัด เดี๋ยววันนี้ไอ้หญิงจะตัดเอาเลยนะคะ เอาตัวนี้ไปเพาะชำใหม่เลยค่ะ จะติดง่ายนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะ เอาไปปักชำเลย ตัดเลยให้เขาแตกยอดใหม่ ตัดเลยค่ะ เวลาเราจะตัดไปปรุงอาหารนี้ เพื่อนๆอย่าเด็ดเอาแต่ยอดนะคะตัด ตัดต่ำๆเลยนะคะ เนี่ยเขากำลังเพื่อจะแตกยอดใหม่เห็นไหมคะเนี่ยเนี่ย นี่ กำลังจะแตกยอดใหม่ค่ะเนี่ย ตัดยาวๆเลยให้เขาแตกใหม่ บางทีนานนานไปเราก็รื้อปลูกใหม่นะคะเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน เอาแค่ปลูกกระถางเดียวก่อนค่ะวันนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ได้มาแล้วค่ะ เยอะเลยค่ะยอด ยาวยอดสวยนะคะ เดี๋ยวรดน้ำก่อนค่ะ รดน้ำให้ชุ่มๆนะคะเพราะว่าสะระแหน่นี้จะชอบความชุ่มชื้นค่ะ หน้าร้อนอย่างนี้ก็ต้องรดเช้ารดเย็นนะคะอิงค่ะ ส่วนมากอาอิงก็จะชอบปลูกในกระถางนะคะถ้าลงดินค่ะหญ้าเยอะค่ะ ปลูกใส่กระถางนี้ปลูกได้ตลอดปีเลยนะคะหน้าแล้งหน้าหนาวหน้าฝนค่ะปลูกได้ตลอดเลยนะคะ รักษาดินได้ง่ายค่ะแล้วก็ ชอบปลูกบนกระถางเพราะว่าเราเก็บ เก็บกินผักสดนะคะ เวลาไปปรุงอาหารเราก็จะเด็ดยอด เด็ดยอดแล้วเราจะเด็ดยอดแล้วก็หรือว่าเราไปกินกับพวกแหนมพวกอะไรสดๆอย่างนี้ค่ะ จะปลอดภัยดีค่ะจะชอบปลูกไว้ที่สูงนิดนึงนะคะในลักษณะความคิดของอาอิงนะคะ ก็ปลูกง่ายๆนะคะอันนี้วาสนาอันนี้ต้นวินสันค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดออกอีกก่อนนะคะปักชำได้ ปักชำได้ ถ้าเป็นยาวๆอย่างนี้ก็ตัดเลยนะคะ ตัดแล้วก็เอา เอากิ่งก้านเขาเสียบปักชำเลยค่ะ ยาวๆอย่างนี้นะคะเราก็ตัดเลยค่ะ ตัดออก ยอดเล็กๆกำลังแทงรากเนี่ย ติดง่ายค่ะแบบนี้ค่ะ ฝังดินไปเลยนะคะ เอาดินเอาดินโปะลงไปเลยค่ะแล้วก็จะแทงยอดใหม่ออกมาเลยนะคะยอดอ่อนค่ะโปะนิดนิดนึง ก็จะนอนราบเลยนะคะ จะให้เขานอนราบเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะปักลงดินนะคะ พอตรงนี้หญิงก็จะเอาดินกลบไปทีละนิดละนิดค่ะ เอาดินค่ะ นอนราบยาว ปลูกง่ายนิดเดียวค่ะสะระแหน่ปลูกไว้อาหญิงจะปลูกไว้หมดเลย ผักสวนครัวค่ะ มีตลอดปีเลยนะคะอาหญิงจะเป็นที่ไม่ชอบซื้อค่ะ เพราะว่าทำกับข้าวบ่อยค่ะ ชอบทำกับข้าวกินเองสองแล้วก็ทำกับข้าวไปวัดค่ะ ไปวัดอาหญิงก็จะทำเองนะคะ หนึ่งได้เมนูที่อร่อยค่ะ แล้วก็รสชาติเป็นที่ถูกใจของเราแล้วก็ได้เยอะด้วยนะคะ ตรงนี้ใส่แปลงดินนะคะอาอิงไม่ได้ใส่ในกระถางค่ะ ก็งามงามค่ะสะระแหน่ค่ะ เพราะว่าขยายพันธุ์เรื่อยๆค่ะ ใส่แปลงดินด้วยแล้วก็ใส่ กระถางกะละมัง กะละมังรั่วๆกะละมัง อ่าหรือว่ากล่องโฟมหรืออะไรก็ได้นะคะทำได้ทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าลงดินหรือว่า ใส่กระถางนะคะ สามารถปลูกเพาะชำได้ง่ายๆค่ะ ทีนี้เราปลูกผักสวนครัวไว้เราก็ไม่ได้ซื้อผักนะคะ เราก็จะได้ซื้อพวก จำพวกหมูไก่ เนื้อค่ะ จะดูอยู่ในลักษณะนั้นนะคะอาอิงค่ะ ปลูกไว้หมดเลยค่ะ ดูแลง่ายค่ะ ปลูกใส่กระถางค่ะ รดน้ำตามก็เสร็จแล้วนะคะ อิงขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ คลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเจออิงในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงด้วยนะคะ อิงสวัสดีค่ะ อาหญิงได้ย้ายออกจากกระถางกระมัง ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ย้ายมาใส่กล่องโฟมค่ะ ตรงนี้นะคะ ขยายพันธุ์สะระแหน่ค่ะ